สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา renovate บ้านเศร้าๆหลังนี้ในเมืองวินเดนเบิร์กให้เป็นโทนบ้านตุ๊กตาพาสเทลเข้ากับสภาพแวดล้อมของนางสักที เราจะได้บ้านสีฟ้าพาสเทลน่ารักน่ารักแบบนี้ แปลงโฉมครัวสภาพอึมครึม เป็นการตกแต่งภายในที่เป็นสีฟ้าพาสเทลนุบนิบนุบนิบแบบนี้พาสเทลละมุนบ้านตุ๊กตาทั้งฟลอร์ไปเลยค่ะแม่ โดยที่เราไม่ใช้ CC ใดๆเลยค่ะ ใช้แค่ของในเกมเท่านั้น ความนุบนิบพาสเทลสีฟ้านี้จะหาได้จากแพ็คไหนบ้างในเกม The Sims 4 ไปรอชมกันค่ะ อันดับแรกคือปลดเปลื้องเสื้อผ้าเก่าเขาออกก่อนค่ะ ออกไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ประตูหน้าต่างคุณต้องออกไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็แอบมาลอกสีของฝั่งนี้นิดนึงค่ะ สีนี้น่าสนใจนะคะ ฟ้าพาสเทลนี้นะคะ เราจะคุมโทนให้สีเฟอร์นิเจอร์และผนังเป็นตามสีดังนี้ค่ะ ผนังลอสไตล์บ้านยุโรปนี้จะเป็นของ ภาค Get Together นะคะ แล้วก็เป็นสีโทนฟ้าอ่อนแบบนี้ค่ะนุบนิบมาก แต่ข้างบนเราจะเอาลายนี้นิดนึงค่ะ เพราะว่าความ contrast ระหว่างสีน้ำเงินกับขาวก็คือ ดีต่อใจมาก สีหลังคาที่เราว่าพาสเทลนุบนิบมากจะเป็นของ Snowy Escape ค่ะ ตัวนี้เลย แต่เราก็ใช้ trim สีขาวแบบละมุนละมุนไปเลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำทางเข้ากันนะคะ เราจะขยายตรงนี้ไปข้างๆนะคะ เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่สวนค่ะ และแน่นอนหลังคาต้องตามมาด้วยจ้ะ ด้านหน้าเขาก็จะดูอ้วนขึ้นมาหน่อยนึง พรมสี่เหลี่ยมของ Get Together อันนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครใช้ในบ้านนะคะ แต่ให้เราใช้บ่อยก็คือ เอามาติดต่างเป็นทางเดินแบบนี้ค่ะทุกคน มันเหมือนหินมากแล้วก็ดูเนียบแล้วก็สวยงามสุด ได้ทางเข้าแล้ว เรามาทำกระถางต้นไม้จาก half wall กันค่ะ กด copy มาเลยค่ะสองข้าง แล้วก็ใน section พื้นเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า outdoor อยู่ค่ะ และทำให้เขาดูเหมือนพื้นทรายได้ค่ะ เอาละความท้าทายแรกระแนงไม้ที่เป็นสีฟ้ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ Steamy Slat ของ Spa Day ใส่ trim สีขาวตัดซะหน่อย และต้นไม้ที่ดูเป็นผู้ดียุโรปอังกฤษก็คงหนีไม่พ้นต้นนี้ค่ะ เราจะกด Shift แล้วก็ตัวบอใบไม้นะคะ เพื่อลดขนาดลง 1-2 ไซส์ประมาณนี้ค่ะ กด Alt ค้างไว้เพื่อให้เคลื่อนไหวได้อิสระและวางเลยค่ะ 3 ปีผ่านไปกว่าจะเล็งระยะห่างเท่ากันทำอีกข้างค่ะ เลือกหมวดรั้ว แล้วเราก็ลากไปแบบนี้ค่ะ จินตนาการว่ามันจะเป็นระแนงไม้ข้างบนที่เชื่อมต่อกับเสาข้างล่างมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมพอดีค่ะ เพื่อให้เส้นมันดูต่อเนื่องและเชื่อมโยงกับลายผนัง เราก็ลากมาอย่างนี้เลยค่ะ ลากได้อิสระเลย เสาที่เข้ารอบไปดูมีความเป็นบ้านตุ๊กตาฟ้าขาวก็ได้แก่ของ Base Game 2 อันนี้ และของ Strength View 2 อันนี้ค่ะ โอ้แต่เราเพิ่งค้นพบว่า swatch ของ Base Game นอกจากน้ำเงินนี้แล้วเขายังมีฟ้าอ่อนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลากเขามาให้มันตรงกับอันนี้ที่เราพาดไปตอนแรกค่ะ มันก็จะดูเป็นเหมือนโค้งสี่เหลี่ยมทางเข้าแบบนี้นั่นเองค่ะ ครบทั้ง 4 เสาเขามีการทำหลังคาเล็ก ๆ ที่มีหน้าต่างแบบนี้ออกมาไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ เอาต่อค่ะทำการละเลงกะเลยค่ะ กะด้วยศาสตร์ศิลปะชั้นสูง ขนาดประมาณนี้กำลังดีหรือไม่ไหนขอก๊อปต่อซิแล้วก็ค่อยลากมันลงมา เราก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยกลัวการทำหลังคาในเกม The Sims 4 มาก ไม่รู้ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองจะทำอะไรผิด รู้สึกเหมือนมีตำรวจจะจับถ้าทำผิดอยู่ตลอดเวลาอ้าวได้แล้วค่ะก๊อปเซินเจิ้นมาแล้วใส่ trim สีขาวไปเลยค่ะแต่เราก็เหลือแค่เลือกหน้าต่างให้เหมือนเขานะคะ นี่เลยค่ะ ตารางที่เราอยากได้และมีความโค้งมนข้างบน อย่าเพิ่งตัดสินนางจากปก อันนี้ดูมอมมอมเหลือเกิน แต่พอเรา swatch ไปอู้อู มีสีฟ้าพาสเทลค่ะทุกท่าน อย่างที่เขาว่าอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่สวยถ้ายังไม่swatch สีค่ะ ซึ่งเราชอบฟีเจอร์ที่ว่าข้างบนมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอันเล็กๆ ในขณะที่อันข้างล่างที่เหลือก็จะเป็นโค้งแล้วก็ใหญ่กว่า ซึ่งอันนี้เรามีโค้งและใหญ่กว่าแล้วไปตามหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเล็กกันค่ะ โอ้ความพาสเทลนี้อยู่ในแพ็ค Cats and Dog ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ อย่างที่เราต้องการเป๊ะเลยค่ะ แต่สวอตนี้อาจจะเข้มไปหรือไม่นะคะ นี่ฟ้านี้นุบนิบกว่าเยอะเลย แววแววน่ารักเริ่มปรากฏ แล้วเราก็มาวางหน้าต่างเป็นคู่ๆกัน เท่าที่จะวางได้อย่างนี้เลยค่ะ โอเค ไปดูข้างในกัน Oh my god ทำไมมันเศร้าสร้อยอย่างนี้ เรามาติดไฟสักนิดเพื่อให้เราวางแผน layout ออกว่าจะวางผนังสีอะไรอย่างไรค่ะ พื้นที่ครัวตรงนี้เรามาเปลี่ยนให้เป็นพาสเทลกันค่ะ อันดับแรกกั้นห้องเข้าไปก่อนค่ะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะลงไป 2 ระดับค่ะ เราจะไปดูจากลายนี้มากันค่ะ และก็เป็นผนังจาก Get Together นะคะ ไม่มีอะไรยุโรปไปกว่านี้แล้ว และแน่นอนการยกระดับลงก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มค่ะ ฉะนั้นเราจะมาตรงที่ลายแพลตฟอร์มตรงนี้ค่ะ โอ้ทุกคนฟ้านี้คือได้มาก คือมันเข้ากับหน้าต่างด้วยนะคะ เรื่องของพื้นเราก็คิดว่าจะเอา base game เหมือนกันค่ะ เราชอบพื้นลายนี้มากเลยค่ะ ติดตรงที่สีมันเข้มไปหน่อย อย่าตัดสินนางที่ปกค่ะ ไปดูสีขาวของนางกัน Oh my god perfect มากเลยค่ะ และบันไดที่เข้าตาเราก็แน่นอนค่ะ จะทำสไตล์ยุโรปขาด cottage living ไม่ได้ค่ะ ยัดบันไดเข้าไปเลย โอเคเป็นไง และประตูห้องเก็บของที่อยู่มาก่อนตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ เรามาวางแนวนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวและตู้เย็นตรงมุมนี้ ใครที่สร้างแนว European บ่อยๆ ก็คงจะคิดว่าผู้เข้ารอบต้องเป็น cottage living แต่ไม่ใช่ค่ะความนุบนิบกว่านั้น เชื่อหรือไม่เราไปเจอใน Dream Home Decorator ค่ะ ดูสิคะ Oh my lord และขาวเคาน์เตอร์ข้างบนเขาแบบ chef's kiss มากค่ะ จริงๆ ก็อยากจะใช้กับความตู้เย็น cottage living ที่ทรงดีไซน์มันน่ารักมาก แต่น่าเสียดายทุกคนคะความฟ้าและความขาวของเขาไม่ได้เข้ากับ Dream Home Decorator แต่อย่างไร และในเมื่อดีไซน์เคาน์เตอร์มีความกึ่งโมเดิร์นมาขนาดนี้แล้วเราก็จำเป็นต้องใช้ตู้เย็นของ base game ตัวนี้ค่ะ ความขาวกำลังพอเหมาะ และ countertop ก็ง่ายเลยค่ะ เลือกสวอตสีเดียวกันได้เลย สั้นๆ ยาวๆ สลับกันไป shelf นะคะไม่ใช่อะไร พอถึงตรงตู้เย็นจะเป็น trick built-in อย่างหนึ่งที่เราชอบทำก็คือเลือกอันที่ยาวสุดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กดปุ่ม out เหมือนเดิมค่ะ กด shift แล้วก็วงเล็บเพื่อลากนางขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง gap บนล่างตรงนี้ค่ะมันแก้ได้ ส่วน gap ด้านบนนี้ก็ไม่ง่ายไม่ยากค่ะ ไปดูดเอาช่องเล็กสุดมา กด out ค่ะ เพื่อให้เขาไม่ชนกันมากและอยู่ในระนาบที่พอเหมาะ ปิ้ง test ก่อนนิดนึงนะจ๊ะว่าใช้ได้หรือไม่มา ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะไม่มีประตูฮัลโหล ว่าแล้วดิฉันก็ลืมใส่ประตูค่ะทุกท่าน ขออนุญาต re กลับมานิดนึงค่ะ re กลับมาก่อนค่ะ และประตูที่เราชอบมากเลยเป็นของ Strange View ไม่น่าเชื่อค่ะว่านางจะมีความฮารุฮาราบ้านตุ๊กตา ประตูสีขาวด้ามจับสีทองแบบนี้ โอเค ไม่สำเร็จใช้ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นแล้ววิธีการอย่าเพิ่งท้อใจและไม่ทำ built-in นะคะ ทุกท่านให้คลิกไปที่ตู้เย็นค่ะ กด out แล้วเสนอหน้าความหนาของตู้เย็นออกมานิดนึงค่ะนิดนึงเท่านั้นค่ะ ขยับไปขยับมาเดี๋ยวมันก็ใช้ได้เองค่ะท่านดยุคคะทำไมถึงใช้ไม่ได้คะเราก็ขยับอีกค่ะขยับออกมาอีกมันอาจจะชิดผนังมากไป ได้แน่นอนค่ะ ได้แน่ ท่านดยุคคะท่านกำลังทำให้ดิฉันดูแย่ได้โปรดเถอะให้ความร่วมมือหน่อย ซิมคนก่อนหน้าดิฉัน test ยังใช้ได้อยู่เลย อยากได้อะไร อยากได้อะไรบอกมากระซิบกระซิบได้เร็ว เอาละค่ะ ต้องไม่ย่อท้อค่ะ ลากมันออกมาอีกค่ะ You better be working this time please work โอ้ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลหล่อนทีหลัง โอเคไหม สิ่งที่ขาดไม่ได้ในครัวด้วยเหตุผล safety ประการทั้งปวงคือที่ดูดควันค่ะ Cottage Living เท่านั้นค่ะ ดูความสลักแม่ไก่ไว้บนนั้นสิ สิ่งที่เราชอบมากก็คือเตาไฟฟ้าของ Dream Home Decorator ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เตาอบก็เป็นของ Dream Home Decorator สีขาวที่ยัดเข้าไปแล้วนวลเนียนเข้ากับตู้เย็นอย่างไม่ได้นัดหมายค่ะ นอกจากนี้ในเครื่องครัวของ Cottage Living คุณยังมีหม้อมาวางเก๋ๆอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ หากคุณมีความประสงค์จะวางให้ตรงล็อกคุณพึ่งระบบใน EA ปกติไม่ได้ค่ะ ออกไปวางที่อื่นก่อน ลากนางออกมาข้างนอก คลิกไปที่ Object นั้นๆ เล็งค่ะ แล้วกด out นะคะ และเราก็ดันมันกลับเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยมา swatch สีให้ตรงตามจริตค่ะ อุ้ยดิฉันเพิ่งเห็นค่ะว่าเตาอบมี swatch สีฟ้าที่ match กันเป๊ะๆ ฉะนั้นตรงนี้หล่อนจะเหลืองอยู่อย่างเดียวดายไม่ได้ต่อไปค่ะกลับไปเป็นสีขาวด่วน และเจ้าซิงค์ล้างจานของ base game อย่าดูถูกที่ภาพปกเหมือนหัวงูโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราสามารถ swatch ไปเป็นสีเงินวางลงไปแล้วดูผู้ดี British European สุดๆค่ะ สิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งนี้ค่ะ กระทะหลายขนาดที่เรียงกันอยู่ตรงนี้ เพราะว่านางเป็นสีเงินเงินน้ำเงินพาสเทลแบบนี้ค่ะอะวางไว้ก่อนคร่าวๆ ไม่รู้ว่าตรงไหนดี และที่ห้อยตะหลิวของ Cottage Living ที่แบบน่ารักสุดน่ารักใจเจ็บอันนี้นะคะ และเพื่อให้สิ่งนี้ดูเหมือนติดตั้งโดยช่างเจ้าเดียวกัน เราก็จะลากคนนี้มาค่ะ และถ้าเราจะคาดหวังให้ความฟ้านี้เป็นฟ้าเดียวกันนะคะ มันก็จะต้องใช้แพ็คเดียวกันค่ะก็คือ Dream Home Decorator ค่ะ ดีนะที่ขาเก้าอี้เนี่ยยัง match กับตัวข้างล่างอันนี้ แล้วก็ยัง match กับ swatch ที่เราเลือกมา ชอบแจกันดอกไม้ของ My Wedding Story ที่สุดเลย คุณดูสิคะ ลองกด grid ออกดูซิเพื่อดูภาพรวม โอ้ พอใจมาก และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพรมค่ะ นี่เป็นพรมที่เราใช้บ่อยมากบ่อยที่สุด เพราะสีมันดูดี texture ก็ดีงาม นี่เป็นของ Snowy Escape ค่ะ My Wedding Story อีกแล้วค่ะแม่ มีความเทพนิยาย Princess ค่ะ นอกจากนั้นถ้าใครไม่มีใช้ base game ได้นะคะ เป็นตัวนี้ที่ปกดูแดงฉูดฉาดไม่คิดจะคลิกเลยในชีวิตนี้คลิกเข้ามาได้นะคะ อ่ะ ลองติดให้ทุกคนดูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ได้อยู่เด้อน่ารัก และเนื่องจากว่ารู้สึกว่าสีเหลืองครีมครีมเนี้ยมันเป็นส่วนประกอบที่น่าที่จะโดนเน้นมากขึ้นในห้องนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนที่ดูดควันค่ะ ความทองเหลืองความ curve นี้มันช่าง perfect match จริงๆค่ะ เป็นของ Growing Together แท่นแทนก็เสร็จแล้วค่ะ ห้องครัวสีฟ้าคุมโทนแนวพาสเทลของเรา เมื่อเลือกไปตรงโหมด paneling เราก็จะเห็นว่ามีอันที่น่าสนใจตรงนี้ค่ะ อย่าตัดสินนางที่ปกค่ะอย่างที่บอกคลิกเข้าไปที่ swatch ซะก่อนค่ะ Oh my god ขาวฟ้าที่คุณคู่ควร อะไรมันจะนุบนิบได้ปานนี้แม่ ไม่น่าเชื่อเราคิดว่าเราจะใช้ Get Together กับ Cottage Living ซะเยอะ กลายเป็น Cats and Dog แทบจะนำโด่งอยู่แล้วค่ะแพ็คนี้มีความสีละมุนตุ้นขนาดนี้เชียว เอาล่ะอย่าลืมว่าเรามีห้องตรงนี้ที่ขยายออกมาด้วยนะคะ จะทำเป็นห้องอะไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อนค่ะ ความลูกบิดประตูแบบ European นั้น เอาละเรามาทำการกั้นพื้นที่ด้านหน้านี้ เป็นพื้นที่พักผ่อนและอ่านหนังสือกันค่ะ และชั้นหนังสือที่เข้ารอบไม่น่าเชื่อนะคะ มีความสูงมากและก็มีความดูเป็น princess พินใจสุดๆ ดูยุโรปดูด้ามจับสีทอง เป็นของ Strange View ค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเพดานระดับปานกลางนะคะ เราก็เลยใช้อันนี้เหมาะที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันเต็มผนังดี และหน้าต่างที่ด้านหลังไม่มอมแมมแถมยังสี match กับผนังก็คืออะไร Cats and Dog อีกแล้วค่ะ ทุกคน และเราก็มาใช้บันได debug มาทำเป็นเสมือนบันไดปีนหยิบหนังสื เจ้าหญิงเบลในบ้านของอสูรกันค่ะ และเนื่องจากว่าเราเป็นคน search debug เท่าไหร่ก็หาอะไรไม่ค่อยเจอค่ะ ตาจะแตกเอาดิฉันก็ชอบมา search ในแกลเลอรี่ค่ะ search ว่า debug ladder เข้าไปเลยค่ะแม่ เอาละบันไดต่างๆที่เป็น debug ก็จะมีคนรวบรวมไว้ให้ในห้องเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เราก็แค่คลิก save แล้วก็เอามาวางบ้านเราค่ะ หยิบมาเลยค่ะบันไดนี้แหละที่เราต้องการค่ะ กด Shift และตัวบอใบไม้ แต่มันจมดินถูกไหมคะ ไม่ยากค่ะ กด Shift และเลข 9 ค่ะ นางก็จะค่อยๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จนถึงเลเวลที่เราชอบนะคะ ประมาณนี้ feel ปีนห้องสมุดค่ะ แต่ถ้าใครมี Tool Mod นะคะ ซึ่งเรามีเราชอบใช้มากให้ทุกคนทำตามนี้ค่ะ กด Shift แล้วก็ T ค่ะ คลิกไปที่ Object ที่เราต้องการจะหมุนค่ะ คลิก Rotate ค่ะ ดูซิว่าตอนนี้ระนาบของการหมุนเป็นแบบไหน เป็นแบบรอบตัวเองไม่เอาค่ะ Change Axis แล้วก็คลิก 10 องศาเลยค่ะ เขาก็จะเอนลงได้แล้วแม่ บันไดปีนหยิบหนังสือ ทั้งไม่อยากให้อึดอัด ทั้งอยากให้มันเป็นสัดเป็นส่วน มีวิธีค่ะ ลากผนังขึ้นมา 1 ครั้งค่ะ แล้วก็ไปที่ Half Wall เลือกความสูงให้มันเหมาะกับสัดส่วนผนังค่ะ แน่นอนค่ะ trim ข้างบนเราก็ต้องเลือกให้เป็นสีฟ้าค่ะ สิ่งนี้ก็จะทำให้เหมือนกับว่าตรงนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เอาไว้คุยกัน ห้องยังเปิดโปร่งอยู่ในขณะที่ก็ยังกั้นเป็นสัดส่วนค่ะ และหวยก็ไปออกที่โซฟาตัวนี้ค่ะ Ocean Current Love Seat ของ Base Game ด้วยนะคะ ทุกคนข่าวดีค่ะ ไปตรงที่รูป Coffee Table นี้เลยค่ะ มองไปมองมาเราเปลี่ยนอันนี้เป็นสีไม้อ่อนแบบนี้ดีกว่าค่ะละมุนกว่ากันเยอะ เนื่องจากว่าในห้องสมุดก็มีความไม้ด้วยเนอะ Coffee Table อันนี้ของ Tiny Living อีกแล้วค่ะ เราจะเอามา 2 อันอันที่ 2 เราจะไซส์ขนาดเขาดาวด้วยการกด Shift แล้วก็ตัวบอใบไม้นะคะ แล้วเราก็จะซ้อนเข้าไปแบบนี้ค่ะเขาก็จะดูหรูหราหมาเห่ามีสไตล์ค่ะ แต่ที่เราต้องการและกรี๊ดมากก็คือถ้วยใส่ขนมอันนี้ค่ะ จากแพ็คอะไรวะ จาก Get Together เองเนี่ยแหละค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควรเลยค่ะ เปลี่ยนถาดเป็นสีฟ้าเข้าโทนได้ด้วย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ เราจะเปลี่ยนมาใช้โซฟาตัวนี้ของ Cats and Dog ค่ะ Cats and Dog อีกแล้วเหรอ เรามาดูสิ่งที่ทุกคนหาเมื่อตกแต่งเสร็จกันค่ะ พรมใช่แล้วค่ะ พรม base game อันนี้เห็นปกสีแดงน่ากลัวเหมือนประตูนรกอย่าเลื่อนผ่านนะคะ สิ่งที่ได้นั้นเนียบเหลือเกินค่ะ ความเส้นขอบสีฟ้าอ่อนๆพาสเทลพาสเทลนั้น อันนี้เข้าธีมแต่อะไร description บอกว่าเป็นโกศคุณยาย มุมทางซ้ายมือเมื่อเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วมุมทางขวามือล่ะโต๊ะ clean clean ของ Cottage Living อันนี้ Snake Plant อันนี้ใน base game ค่ะ เราใช้บ่อยมากใช้กับอะไรก็ไม่ติดใช้กับอะไรก็เข้า แล้วเราก็กั้นตรงนี้ หน้าตา floor plan ด้านล่างก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะนะตอนนี้ เรามาหารูปสวยๆในแกลเลอรี่มาวางกันค่ะ ก็ไปหยิบมาหนึ่งสิ่งที่ชอบได้เลย เนี่ยน่ารักมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะมุมนี้น้อยแต่มาก และเมื่ออยู่ในโหมดห้องนอนแล้วคุณคลิกไปที่นาฬิกา คุณจะเห็นว่าจะมีกุ๊กกุ๊กกูอันนึงค่ะ ที่เป็นเลขโรมันสไตล์อังกฤษอังกฤษ แล้วจะเจอว่ามันเลิศค่ะ และก็วางต้นไม้กระถางสีฟ้าจาก Cottage Living อีกเหมือนเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อทุกคนคลิกไปที่โหมด Cluster ตรงโต๊ะทำงานค่ะ ความบริชตัน ความเขียนอยู่ ความเขียนยังไม่เสร็จ และสิ่งที่บ้านสไตล์อังกฤษขาดไม่ได้เลยก็คือเตาผิงไฟ ค่ะ อันที่เราใช้แล้วมันประหยัดพื้นที่แล้วมีแต่สีมินิมอลน่ารักน่ารักก็จะเป็นของ Eco Lifestyle ค่ะ น้องกระบองเพชรในร่างเหมียวจาก Cats and Dog อันนี้ค่ะเราชอบมาก น่ารัก มันสีละมุนไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วอะไปที่ Surface นะคะ เจ้ากล่องของ Dream Home Decorator ตัวนี้ประโยชน์มากกว่าที่คิดค่ะ ก็ไป snap ตรงเลเวลที่เราต้องการจะวางของ เสร็จแล้วก็หยิบเจ้าวัตถุปุ๊กปิ๊กไปไว้ในชั้นแบบนี้ค่ะ คลิกไปที่น้องอีกครั้งกดเอาให้หมุนเมาส์ค่ะ หมุนเข้าไปมาอย่างนี้นิดนึงเห็นไหมคะเขาก็จะอยู่ที่ระดับนี้แล้วเราก็ปล่อยเขาได้เลยค่ะ cute cute เนอะแล้วก็อีกครั้งที่ Cats and Dog เป็นฮีโร่นะคะสวอตนี้เราก็เอามาจัดเรียงเหมือนเล่นรอบกองไฟกันเลยค่ะอะและอะไรเราใส่ความยุโรปได้มากกว่านี้ค่ะ ไปที่วิทยุทรานซิสเตอร์แต่ถ้าใครมี High School Years นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบคลาสสิกโทนสีนุบนิบนุบนิบติดครัวแบบนี้เลยค่ะ เพราะตรงนี้เราอยากทำสิ่งที่เรียกว่า powder room ค่ะ เป็นห้องน้ำเล็กๆ แล้วก็ห้องส่องกระจกล้างมือที่เช็คตัวเองก่อนออกจากบ้านค่ะ และประตูที่ฟ้าละมุนเข้ากันก็จะเป็นของ Cottage Living ค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ ซิงค์สีที่เข้ากันโดยไม่ได้นัดหมายกับประตูค่ะ เป็นของ Growing Together จากนั้นเราก็วาง shower ค่ะ อันนี้ของ Snowy Escape นะคะ สามารถเลือกเป็นสีขาวแบบนี้ได้เลย และกระจกถ้าอยากได้ความวิจิตรพิสดารแต่ไม่มากไปค่ะ ของ base game ตัวนี้เป็นสีขาวดีงามมาก และเมื่อวางครบเรียบร้อยแล้วแต่รู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่เป็นสัดส่วนแปลกๆนะคะ ให้ทำตามนี้ค่ะ ไปที่ผนังนะคะ แล้วก็ลากปิดเป็นสี่เหลี่ยม ให้ยกแพลตฟอร์มขึ้น 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ เราใช้หน้าต่างกระจกของ Eco Lifestyle ตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะเอาค้อนมาทุบผนังของเรานี้ออก เราก็จะได้กระจกกั้นพื้นที่อาบน้ำตกแต่งด้วยภาพวาดโทนสีฟ้า base game จากแกลเลอรี่ที่เราสอนไปตอนแรกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ห้องน้ำคุมสีพาสเทลฟ้าแบบละมุนละมุนแล้วค่ะ detail ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ มองเข้าไปตรงนี้จะว่างเปล่าได้อย่างไร และความคลาสสิกไม่หมดค่ะ มีเชิงเทียนสีฟ้าละมุนละม่อมด้วยแม่จาก Growing Together คลาสสิกดีงามมากแม่ เราก็เอากระบะปลูกต้นไม้ของ base game อันนี้เลยค่ะ เขามีสีขาวเนียบๆอย่างนี้ด้วยนะ ห้องทำสวนค่ะ แล้วก็วางประตูออกไปข้างนอกสวนตรงนี้นิดนึง มันก็พอเหมาะพอเจาะนะ พอนั่งผิงไฟจิบชาสบายๆ มองออกไปก็เห็นความเขียวชอุ่มของต้นไม้นิดนึง ขึ้นมาชั้น 2 ตกกระจายทำไมมันตรงกันข้ามเช่นนี้อ้าวดูสว่างไสวขึ้นมานิดนึงค่ะ ไปดูดผนังข้างล่างมากัน จากนั้นเรามากั้นห้องให้เป็นสัดส่วนกันค่ะ ฉะนั้นประตูนี้มันจะต้องเป็นห้องน้ำแชร์ค่ะ ต้องเอามาไว้ข้างนอก และประตูบ้านตุ๊กตาสีฟ้า Cottage Living นี้ก็ต้องมาเหมือนเดิมค่ะ โอ้ my god จะน่ารักไปไหนโต๊ะตัวนี้นะคะ และโต๊ะตัวนี้มาจากนี้นะคะ ที่เป็นรูปเหมือนน้องหนูตัวอ้วน มีนอข้างบนนะและภาพวาดที่เราอยากนำเสนออย่ามองข้ามวันนี้ก็คือ Mega Art ของ Base Game ค่ะ สามารถเปลี่ยนขอบให้เป็นสีขาวเพื่อเข้าได้กับทุกสไตล์ด้วยค่ะ ห้องนอนแรกเล็กสุดเราคิดว่าน่าจะเป็นห้องลูกสาวแล้วกันนะคะ และเพื่อไม่ให้mood and tone มันน่าเบื่อเราจะเปลี่ยนผนังสักนิดนึงค่ะ ผนังอันนี้ของ Base Game รู้หรือไม่ว่ามีสีขาวฟ้า น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ เตียง double bed ลายนี้สีฟ้าน่ารักมากของ High School Years อันนี้ก็คือทรงคุณค่าเลอค่ามากค่ะ High School Years สีฟ้าหูเข้ากับผนังพอดี ส่วนม่านก็ My Wedding Story รัวๆเลยค่ะชอบมาก Mood and Tone ดีงาม และนอกจากนั้นเขายังทำนาฬิกาปลุกน่ารักมาด้วยนะทุกคนดูสิใส่สีขาวเข้าไปก็อะไรไม่ขัดกับอะไรทั้งสิ้น แล้วก็อะไรไดอารี่ต่างๆนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในโหมดโต๊ะข้างหัวเตียงเนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าเดินทางสุดคลาสสิกที่มีสีโทนพาสเทลพอดีพอดีเลยค่ะ มาจาก City Living นะคะ พจมานสว่างวงเพิ่งมาถึงค่ะ และแน่นอนปลายเตียงฝั่งนี้ต้องมีโต๊ะทำงาน และอันที่ทำให้เราระเกะระกะน้อยที่สุดก็คือ Tiny Living ค่ะ และคอมที่เราชอบและใช้มาตลอด ถ้าเป็นแนวพาสเทลก็คือตามชื่อเลยค่ะ Pastel Pop Kit เก้าอี้ก็เข้าเซตกันไปเลยค่ะแม่ และตู้เสื้อผ้าที่มีสีเกือบ match กันพอดีก็จะเป็นของ High School Years เหมือนกันนะคะ เราชอบที่มันเป็นโค้งมนแบบเนี้ยเข้าทรงพอดีเลยค่ะเสร็จแล้วให้มันดูคลาสสิกนิดนึงนะคะ เราก็อาจจะวางพัดลมของ Get to Work แล้วก็เป็นของคุณคาตาตรอน 16 เหมือนเดิมนะคะ ดูโทนสีสิแล้วก็ดูความเท่นี้สิคะ เราก็ลดขนาดลงค่ะ ส่วนอีกอันนึงที่มาวางคู่กันก็มีความเป็นหญิงสาวขึ้นมา ฟ้าทะลงทะเลขึ้นมา ก็จะเป็นโทนนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ finish look ของห้องนอนหญิงสาวค่ะ มีมุมทำงาน มีพัดลม มีความคุมโทนน่ารักสุดๆ บางทีถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราก็เลือกพรมก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยเลือกเตียงให้เข้ากับพรม นึกออกไหมพรมกลมๆลายแดงๆที่ดูน่าเกลียดสุดยอดนี่โดยปกติก็คงไม่คิดจะคลิกกันนะคะ แต่ด้วยความที่เขาสวยงามมากค่ะ นี่ Base Game นะคะ เราก็เอาขาวล้วนไปเลยค่ะ ต้องขอบคุณ Dream Home Decorator ที่มีอะไรให้คุมโทนเสมอเลยค่ะ โอ้ แล้วโคมไฟสีฟ้าของ Growing Together นี้นั้นทำออกมาได้ดียิ่งแพ็คใหม่ๆ ยิ่งทำคุมโทนได้ดีนะเนี่ยผ้าม่านก็ติดบ้างไม่ติดบ้างค่ะจะได้ตื่นเต้น โอ้จะโทนบายฟ้าตอนนี้เราชอบมากเลยค่ะ ไม่รู้มันซีดไปไหมสำหรับทุกคนแต่ว่าเนาะเราชอบแต่ถ้าทุกคนชอบแบบเข้มกว่านี้หน่อยก็ลองเลือกเตียงแบบจี๊ดได้เลยค่ะ ความมุมโต๊ะทำงานตรงนี้ที่ฉันนึกถึงพิมพ์ดีดค่ะ ต้องมา และนี่อะไรคือโต๊ะของ Get to Work ทำไมสีมันเข้ากันได้ขนาดนี้กับผนังคะและคอมก็จะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากพิมพ์ดีดของ Cottage Living ค่ะ แล้วบนโต๊ะของผู้ใหญ่ก็มีความวางหนังสือนิดนึงค่ะทำงานค่ะ และภาพวาด Base Game อันนี้ก็ทำไมมันพอดิบพอดีกับโทนของเราวันนี้พอดีเลยค่ะ นี่เลยค่ะชั้นหนังสือมีทุกที่ค่ะ จนกว่าจะอ่านไม่ไหวนะคะชั้นหนังสือสีขาว clean นี้ก็ Cats and Dog อีกแล้วค่ะแล้วสื่อถึงความเป็นบ้านตุ๊กตาพาสเทลที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็เหมาะที่จะใช้สิ่งนี้แล้วค่ะ โซฟาของ Base Game และโต๊ะข้างๆ เราก็มาใช้ความกลมความกระปุกกระปิกของ High School Year สีขาวล้วนอันนี้กันค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะความโน้ตบุ๊กที่ยังเขียนไม่เสร็จต้องมาอีกแล้วค่ะ เขียนทั่วบ้านไม่เสร็จสักเล่มค่ะ และกระจกห้องแต่งตัวเรียบๆง่ายๆ อันนี้ของ Base Game ค่ะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะความห้อง Master Bedroom ห้องน้ำยาวๆแบบนี้จัดพื้นที่ยากมากค่ะ แต่เราคิดว่าเราจะวางอ่างอาบน้ำสีฟ้าอันนี้ของ Cottage Living เข้าไปข้างในสุดค่ะ และที่แขวนผ้าเช็ดตัวอันนี้ของ Get Famous feel คุณหญิงคุณนาย เราคิดว่าวางในมุมนี้ก็ดีนะคะ พื้นห้องนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้ขาวนิดนึงค่ะ แนวยาวแบบนี้เลย และอ่างล้างมือ Base Game อันนี้ค่ะ มีผ้าคลุมอาบน้ำสีฟ้าไว้ตรงนี้นิดนึง และเพื่อกั้นให้พื้นที่มันดูแยกออกจากกันนิดนึงนะคะเราก็ใช้ต้นไม้ Base Game อันนี้เหมือนเดิมค่ะพรมสีฟ้าดอกไม้ดอกไม้จาก Base Game อันนี้ ส่วนม่านก็จะเป็นแบบดึงด้วยพู่ของ Cottage Living อันนี้และดูยุโรปสุด ปิดท้ายด้วยภาพวาด feel อิตาลีจากแกลเลอรี่คุณคาตาตรอนอีกแล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับห้องน้ำสุดท้ายข้างบนที่แชร์ใช้ด้วยกันมีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ และภาพรวมแปลนข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปทำสวนข้างบ้านกันค่ะ เบาๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากแบบนี้ ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มลักษณะเดียวกันค่ะน่ารักแล้วก็วางประมาณตรงนี้สีผนังเราใช้ของ Get Together อันนี้นะคะคิดว่าน่าจะเข้ากันที่สุดแล้วของความเป็นสวนหินยุโรปค่ะ แล้วเราก็มาที่โหมดน้ำพุนะคะ แล้ว My Wedding Story เพื่อนรักที่มีความขาวดอกชมพู ติดไว้ตรงทางเข้านิดนึงค่ะ เวลากลางคืนก็สวยโรแมนติกมาก เสร็จแล้วเราก็มาใช้ที่ห้อยอุปกรณ์ทำสวนของ Cottage Living อีกค่ะ และที่นั่ง outdoor อะไรมันจะเหมาะไปกว่า Romantic Garden เนี่ยมีความเขียวหญ้าเขียวตะไคร่ขึ้น นี่เลยค่ะ ก็จะเหมือนใครสักคนนั่งอ่านและเขียนหนังสืออยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ดูเข้ากับสภาพแวดล้อมของฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะอัพบ้านนี้ไว้ในแกลเลอรี่ให้อีกเช่นเคยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รอ request กันมานานเรื่องสร้างบ้านเพิ่งมีเวลาทำค่ะ พูดอะไรใด ๆ ผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมและติดตามเสมอมาค่ะหวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ enjoy กับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย